นี้ข้าวเม่ามาส่งค่ะทุกคน อันนี้หนึ่งกิโลนะคะ สองร้อยห้าสิบ รวมค่าส่งแล้ว สองร้อยห้าสิบก็ซื้อค่ะทุกคน อันนี้ข้าวเม่ามาจากอุบล เอามาจากอ่าอำเภอพิบูล อีกเจ้าหนึ่งนะคะ แต่หน้านี้เขาเอ่ออีกเจ้าที่เราเคยสั่งมากินก็ สองร้อยยี่สิบ รวมค่าส่งนะคะทุกคน อันนี้เจ้าใหม่เขาบอกว่าเขาก็ไปรับเขามา เขาอ่าก็เลยคิดอ่าสองร้อยห้าสิบ สองร้อยห้าสิบก็สองร้อยห้าสิบอ่ะ <laughs> ทดลอง ถ้าไม่ทดลองก็ไม่รู้ว่าอ่า เอ่ออร่อยหรือเปล่าหรือยังไงนะคะทุกคน สองร้อยห้าสิบก็ไม่เป็นไร ลอง เจ้าไหนอร่อย เจ้าไหน โอเคหรือไม่โอเค <laughs> มาพิสูจน์นะคะเด้อ แต่เจ้าเก่าอ่ะข้าวเม่าเขาดีก็ ไม่ไม่ใส่สีนะคะทุกคน อร่อย แต่เขาบอกว่าของเขาหมดแล้ว อันนี้เขาบอกว่าคุณพี่เปิดใจหน่อยค่ะข้าวเม่าหนูอ่อนๆ ไม่ผสมเขาว่าเนาะเอา หอมหอมเปิดใจก็เปิดใจเอา <laughs> ลอง ถ้าไม่ลองก็ไม่รู้ค่ะทุกคนว่าเออเจ้าไหนอร่อยหรือไม่ไม่อร่อยเนาะพูดถึงนะแต่อันนี้ก็ดูท่าทางก็ ก็จะโอเคอยู่ค่ะทุกคนเขาอัดเอ่อสุญญากาศเนาะ เอาเยริซ่าจะทำยังไง เนี่ย อันนี้หนึ่งกิโลนะคะทุกคนเยอะนะ แต่เยริซ่าก็จะเอาไปใส่ถุงน้อยๆอีกเนาะ อืม อ่อน กิโลหนึ่ง เราก็ จะบิบิออกมาอย่างนี้นะคะทุกคน อันนี้เราก็จะไปใส่ ช่องฟิตเนาะ ใส่ช่องฟิตเขาก็เก็บไว้ได้นานนะคะ มาอร่อยหรือเปล่า จะผ่านไหม ข้าวเม่า อืม หอมจริงค่ะทุกคน จะถามว่าผ่านไหมอ่ะ ดูใกล้ๆนะคะ ไม่ได้ใส่สีไม่ได้ใส่อะไรนะคะข้าวเม่าแบบสีธรรมชาติ จะถามว่าผ่านไหมผ่านค่ะทุกคนอร่อย สองร้อยห้าสิบก็ สองร้อยห้าสิบเนาะกว่าจะมาเป็นข้าวเม่าให้เรากินก็เขาต้องไปตำนะคะอันนี้เขาไม่ได้ไปสีนะคะทุกคน แต่ข้าวเม่าอุบลจะอร่อยแต่ถ้ามาจากที่อื่นไม่รู้นะคะกำลังสั่งมาจากที่อื่น <laughs> อีก อีกหนึ่งกิโลจะพิสูจน์ว่าเอออันไหนเอ่ออร่อยหรือว่าเออข้าวเม่าเอ่อแบบไหนเนาะว่าเออไม่ต้องถ้าใส่สีแล้วยายซ่าไม่ไม่ชอบนะคะทุกคน น่าจะมาจากอุดรนะคะ แต่อันนี้ก็สั่งเขาได้ค่ะ ผ่านถือว่าผ่านยายซ่าชอบนะคะข้าวเม่าหอมหอมคือข้าวเม่าแท้เนาะบางที่เขาก็เอาไปข้าวเม่าลงสีค่ะทุกคนแล้วก็มาใส่สีผสมอะไรประมาณนี้อันนี้สีสีข้าวเม่าเลยสีธรรมชาติอร่อยแพงก็ซื้อค่ะทุกคน อันนี้คือตรงปกส่งมาจากอุบลนะคะทุกคนเขาส่งเมื่อวานเมื่อวันวันอาทิตย์สองสามวันวันนี้วันอังคารเนาะวันอังคารก็ได้อันนี้ก็จะไปแช่ช่องแข็งนะคะกิโลหนึ่งกินจนปวดคางกระไตค่ะทุกคน <laughs> เรียกก็กินคนเดียวนะคะอันนี้เยริซ่าปีที่แล้วเนาะเยริซ่าก็แช่ช่องแข็งไว้เนาะเยริซ่ากลับมาจากอเมริกามาเปิดกินนะคะทุกคนก็รสชาติเหมือนเดิมนะคะอันนี้ก็ถือว่าอร่อยตรงปกแต่ก็แอบแพงหน่อยนึงก็ไม่เป็นไรแพงมากกว่ากันยี่เอ่อสามสิบบาทค่ะทุกคนแต่เจ้าเก่าเขาก็พร้อมส่งสองร้อยยี่สิบก็ไม่เป็นไรก็ไม่มีเนาะโอเคค่ะทุกคนข้าวเม่าหอมๆขอบคุณนะคะ